สวัสดี วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทริปนี้จะพาชมทุ่งทิวลิปด้วยจักรยานนะคะ แต่ก่อนอื่นขอแนะนำที่พักก่อนจ้าที่พักชื่อ เอส ยู Hostel ค่ะ พักห้องหญิงล้วน แปดเตียงนอน พร้อมอาหารเช้า อาหารเช้าเหมือนแบบเจ้าของเป็นคนเกาหลีอ่ะ เขาทำ เขาทำเสิร์ฟให้ทุกเช้าเลย ใครมาพร้อมเขาก็ทำทีละจานทีละจานค่ะ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย บาทประมาณนี้นะคะ อยู่ที่เมืองนิวเวฟเนฟ ที่พักที่นี่เขาก็น่ารักนะ เขามีจักรยานให้ใช้ฟรี แต่เราต้องมัดจำไว้ก่อน ห้าสิบ ยูโรค่ะ จักรยานทำเขาล้มไปสองที เขามีป้ายห้ามเข้านะแต่ก็มีบางคนไม่เชื่อฟังนะ ยังเข้าไปในแปลงของเขาอีก อันนะเนี่ย โอเคค่ะพี่ เดี๋ยวจะเที่ยวเผื่อนะ นู่นจักรยานจอดอยู่นู่น เมื่อกี้ได้เหยื่อคนช่วยให้ถ่ายรูปให้ แกก็สุดเขินเลย ถ่ายให้สองใบเอง เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ เห็นไหม เห็นสวนทิวลิปหรือเปล่า เห็นป่า เมื่อกี้ทำจักรยานล้มไปสองรอบ เบาะนั่งแปลกๆเลยอ่ะ เห็นไหม นี่ยาวหน่อย ไล่มันยาว เบื้องหลัง จากไร่ทิวลิปเมื่อกี้มา เขาก็บอกเมืองลิเซ่ ลิเซ่ที่มีไอ้ Keukenhof อะเลี้ยวซ้าย เดี๋ยวจะต้องเลี้ยวซ้ายไปทางนู้น ไปทางนู้น อ้อมวงเวียนแล้วเลี้ยวซ้ายค่ะ ตรงนี้น่าจะเหลืออีกประมาณสี่กิโล อันนี้นะจ๊ะ มาถึงแล้วก็เอารถจอด ก็คล้องกุญแจ จอดรถไว้ที่สำหรับที่เขาจัดไว้ เดี๋ยวไปซื้อตั๋วเข้าทางโน้น Keukenhof รถเยอะมาก พี่เมียมันมีจักรยานสีส้มเนี่ยมันเป็นจักรยานของของการท่องเที่ยวของเนเธอร์แลนด์เขาแหละ ใครใช้สีส้มมานะเขาก็จะมีตารางจอดไว้ให้เรียบร้อย เจ้าหน้าที่ก็จะออกมาต้อนรับขับสู้อย่างดี แต่ถ้าเรามากันเองก็เนี่ยที่จอดก็จะ Welcome to their parking bicycle เราดูรอบๆ ใบอ๋อที่นี่ที่สำหรับเช่ารถจักรยาน เราไม่ต้องเราใช้ฟรีของโรงแรม เฮ้ย นี่สวนข้างๆ ตามไอ้แผนที่ที่ให้ปั่นจักรยาน ไปขอแผนที่เข้ามารอบๆไอ้สวน Keukenhof วันนี้ไม่เข้าสวน แต่จะมาเที่ยวรอบๆเขาวนขวาเราวนซ้าย โอ้นี่แดงเหลือง โหเดินไกลมากเลยนะเนี่ย อ้าวเข้าวงเวียน เข้าวงเวียนมันต้องใช้มือโบกวงเวียนหรือเปล่า อ๋อไม่ใช่วงเวียน เป็นทางจักรยาน มันสวย ตรงนู้นห้ามเข้าแล้ว อุ้ยพ่อหนุ่มหมวกแดง นู้นห้ามเข้าเหรอ โอ้โห ไฮไลท์เหรอตรงนี้ เราก็ต้องเอาซะหน่อยมั้ง ไอ้วันนี้วันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง วันนี้ฝนตกซะแล้ว ลืมหยิบเสื้อกันฝนมาอุตส่าห์ดูพยากรณ์อากาศล่วงหน้าแล้วนะเนี่ย พวกนี้ดื้อจริงๆเลย เขาอุตส่าห์บอกแล้วว่าห้ามเข้า ห้ามเข้าแปลงเขา ก็ยังเข้ากันอยู่นั่นแหละ แปลงนี้เขายังใจดีนะ เขาไม่ติดป้าย แต่ไอ้แผนที่ที่เขาให้มา เขาก็บอกไว้แล้วว่าห้ามเข้า ยังเข้าเขาอีก โอเค บ้านหลังนี้เก็บดอกไม้มาแต่งป้ายตรงนั้น โห ธรรมชาติสุดๆเลย น้ำใสแจ๋วเลย เจอจักรยานสีส้มอีก แสดงว่ายังไม่ร้อง ตอนนี้กำลังเข้าเมือง เดอซิลเดอซิน มา เรายังไม่หลง ยังไม่หลง ปั่นไง ไม่ดูเหมือนเราจะปั่นย้อนกับคนอื่นเขาซะส่วนใหญ่นะ ส่วนใหญ่เขาจะ วนขวาเราวนซ้าย เนี่ยเดี๋ยวเดินไปดู ไอ้ที่เขาเก็บกลีบดอกไม้ มาแต่งเป็นป้ายตรงนั้น ไม่รู้เป็นรูปอะไรอันนี้ เป็นรูปกระต่าย เหรอ หาอะไรกิน ยังไม่ได้แวะตามร้านอาหารเลย นี่บ่ายสามโมงกว่าแล้ว เจอร้านเอที่เขาขายเป็นรถที่มาจอดตาม จุดแยกต่างๆ ก็เลยเอาซะหน่อย เจอกลุ่มจักรยานสีส้มอยู่นี้ อีตอนตรงเนี้ยจะงงนิดเป็นวงเวียน มันเป็นแผนที่สำหรับจักรยาน แหมอีตาเจ้าของโรงแรมบอกโอ้ย ปั่นสามสิบนาทีบอกบ้า วงเบลเลอร์ เป็นไปไม่ได้เหรอ ฮัลโหล ปั่นจักรยานมา หลังจากกินไอ้มันทอดมาแล้วถามแกว่าเข้าห้องน้ำได้ที่ไหนมั่ง แกบอกต้องไปร้านอาหารที่เราผ่านมาโอ้ยไม่อยากกลับ ให้ปรากฏว่า ปั่นปั่นมาผ่านป่าผ่านสัตว์ มีกวางด้วย แต่ตอนนั้นปวดฉี่ไม่มีอารมณ์ถ่ายรูปเลย มีประตูหนักมาก ปรากฏว่ามาเจอ เฮ้ย มาเจอออฟฟิศของพวกนักเล่นเครื่องบินเล็กอะ เลยขอเขาเข้าห้องน้ำดูดิ มีทั้งผู้หญิงผู้ชายเขามาเล่นกันเนี่ย ฝนจะตกพอฝนจะตกมานะ มันกลายเป็นเม็ดหิมะ เหมือนไอ้เม็ดสาคูอ่ะ ดูดิ เป็น เป็นสำนักงานของพวกเล่นเครื่องบินเล็กเขาว่า นี่คือตู้เก็บเครื่องบินน่ะ เอ้ยนั่นน่ะ จะเล่นกันนะ นี่ฝนตกอีกแล้ว ได้เข้าห้องน้ำก็ยังชั่ว ตลกมาก เมื่อกี้ตอนเข้ามาขอเข้าห้องน้ำอีประตูเนี่ยมันเปิดเพราะว่ามีรถออก พอออกประตู มีคนมาปิดประตูไปแล้ว เราจะออกเราก็เลยมาเปิดเอง นี่จะไม่สวนทิวลิป ดอกดอกไม้อยู่ข้างหน้า เดี๋ยวต้องเดินไปดู ขอออกก่อน ประตูหนักมาก ทุกอย่างหนักหมด เดี๋ยวเดี๋ยว รีบเอาออกก่อน เดี๋ยวประตูหนีบอีก ดูทางเขาสิ รับหน่อย ประตูมันดัง ปิดแล้ว เออ ค่อยชั่วหน่อย อืม ปิดให้เขาหน่อย โอเค เดี๋ยวข้ามไปดูดอกไม้ฝั่งโน้น พี่ดูเส้นทางที่เมื่อกี้ปั่นออกมาเนี่ย ปั่นมาจากทางเนี้ย โอ้ยมีกวาง มีอะไรอยู่ในป่าด้วย อารมณ์นั้นบอกไปก่อนนะ ปวดทั้งฉี่ ตอนแรกนึกว่าสงสัยต้องหาป่าเข้าซะแล้ว แล้วก็ปั่นไปทางนี้ แล้วก็มีทางใช้รถยนต์ขนาน ก็ไม่ขนานหรอก แต่ปั่นจักรยานไม่ได้ เขาบอกเห็นทางบอกให้ปั่นเมื่อกี้ แต่ตอนนี้ไม่รู้จะออกมาปั่นได้ยัง เพราะมันมีทางจักรยานอีก แต่ไม่รู้จะไปเส้นทางเดียวกับที่เขาเขียนในแผนที่หรือเปล่า ทุ่งทิวลิปทั้งนั้นเลย สงสัยต้องออกมาปั่นเส้นนี้แหละ ปั่นเส้นนี้ไม่รู้จะไปไหนเลย เหมือนในแผนที่เขาให้ปั่นไปทาง ทางป่าน่ะ เหมือน มันไม่ใช่เส้นนี้ที่กำหนดให้ปั่น ที่หนาว เอากันใหญ่เลย ดูจนเบื่อเลยตอนนี้ อ๋อ ตรงนี้มีร้านอาหาร เขาขึ้นไว้ในแผนที่เลยว่าไอ้โซนเนี้ย ทุ่งทิวลิป เอ่อ เขาใช้คำว่าทุ่งดอกไม้จะเยอะ ก็เลยต้องมาซะหน่อย นี่ดูข้างทางนี่ดอกไม้ตลอดทางด้วยสีขาวขึ้นเองตามธรรมชาติ ไอ้ส่วนใหญ่นะมีอุ้ยอะไรกันนี่ ดูเป็นวิดีโอไปนะ ไม่จอดถ่ายรูปแล้ว มันเยอะไปหมด พวกคนคุมหัวคุมหัวนี่ก็เยอะนะ อินเดียก็เยอะนะพี่ พี่มันไม่ใช่ทุ่งดอกทิวลิปนะอันเนี้ย มันเป็นดอกอีกแบบหนึ่งอะ ดอกเล็กๆ กลีบเล็กๆ โอ้ อันนี้ เอาไปเลย สุดสวย สุดสวยงาม อ้าว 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 ไม่แวะไม่ได้แล้ว คันนั้นแวะแล้ว เราก็ จัดเป็นวิดีโอปะ ข้างหน้ามีแคมปิ้ง จะหาห้องน้ำเข้าได้อีกอย่างหนึ่งก็คือตรงไหนมีจุดกลาง กลางเต็นท์เอาไปขอเข้า ฉันจะต้องไปทางไหนล่ะตอนนี้ แรงระเวงแสลง อันนี้แน่เลย คุ้นๆ อ้าว มีเรือ อันนั้นนะทางรถไฟ อันนั้นทางรถไฟ อันนี้รถบัส เอ้ย นี่รถวิ่ง อันที่เรายืนอยู่ ข้างล่างเรือวิ่งได้ด้วย กำลังปั่นจักรยาน ชีวิตที่นี่เขารัฐบาลดูแลดีไม่คอร์รัปชันเนาะ เลยมีเงินเอามาดูแลประชาชน ไปแล้ว ถ่ายเกือบไม่ทันเลย มัวแต่ถ่ายรูป เหลืออีกเจ็ดกิโลจะถึงบ้าน แต่ไม่ปลอดโปร่งรถไฟ เฮ้ยรถไฟอยู่ข้างบนนี่เอง อันนี้ดอกทิวลิป บอกว่าทิวลิป ทิวลิปสีชมพู ชม อีกเจ็ดกิโลถึงบ้านส่งท้าย แสงแดด เวียนนี่หลากสีอ่ะ แดงกับเหลืองอยู่แปลงเดียว อันนี้ไม่ใช่ทิวลิปแล้ว ดูเส้นทางกลับบ้าน ซ้ายเป็นรถไฟ แฮมีเป็ด เป็ดยืนหนาวอยู่สองตัว รถไฟ รถไฟเข้าอัมสเตอร์ดัมแน่เลย เอ๊ะ เล่นกันใหญ่เลยนะ โอ้ยเฮ้ยทำอะไรกัน นะ ใครผู้ชายใครผู้หญิงเนี่ย ฮะ ลามะ <laughs> สวยจังเลย ไหนใครผู้ชายใครผู้หญิงอ่ะเจ็ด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  ใครผู้ชายใครผู้หญิงวะ สวย ม้าเขาล่าเริงน่าดู เออมองกันใหญ่เลย น่ารัก นี่จะถึงโฮสเทลอยู่แล้วพอดีน้องก็มาจากเมืองจีน แต่พักคนละที่ อย่า อย่าขี่กัน ขี่กันอีกแล้ว เออ เอาเข้าแล้วได้แล้ว อ่า รู้ใครวะ ใครวะ เข้าบ้านได้แล้ว ให้อยู่ด้วยกันนะ สัตว์ต่างชนิดแต่อยู่ด้วยกันได้ น่ารัก โอ้ ชนบทมากเลย แต่โชคดี สถานีรถไฟ เดินไปไม่ไกล สถานีรถไฟอยู่ประมาณห่างประมาณเกือบกิโลหนึ่ง กี้เจอน้องคนจีน แวะไทยเจ้าลามะด้วยกัน แต่น้องเขาพักอีกที่หนึ่ง อยู่ใกล้ชายทะเล โฮสเทลนั้นอยู่ห่าง จาก ทิวลิป สวนทิวลิป ยี่สิบกิโล นั่นน่ะ ข้างหน้านั่นน่ะ ที่พักเราขวามือหลังคาแดงนั่นน่ะค่ะ เฮ้ย ขวามือพอดีที่พักเขาอยู่ตรงวงเวียนพอดีเลย เดี๋ยวเราก็เข้าที่พัก แล้ว จะสองทุ่มแล้ว เครื่องบินมาแทบจะทุกๆสามนาที หรือทุกนาทีก็ไม่รู้ นั่นแหละที่พักขวามือเนี่ยค่ะ หลังคาแดงตัวขาวเนี่ยค่ะ พักอยู่ชั้นล่างเลยเนี่ยมุมนี้เลย มุมด้านวงเวียนเลย เดี๋ยวต้องจอดวิดีโอก่อน เดี๋ยวเข้าวงเวียนไม่มีมือโบกรถว่าจะไปซ้ายหรือขวา ต้องโบกเขาว่าไปซ้ายหรือขวา นี่ นี่ เนี่ยที่พักก็อยู่ตรงนี้เลย เป็นไงบ้างคะ พาชมทุ่งทิวลิปทั้งวันเลยวันนี้ขอจบด้วยก้นงามๆของเจ้าพวกลามะพรุ่งนี้ละกันนะคะ ขอบคุณค่ะ แล้วพบกันใหม่ในทริปหน้านะคะ